สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตรวจสลากธกสที่ซื้อไว้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ธกส a-mobile นะครับ มีวิธีการยังไงตามไปดูในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป เริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกก็เราก็ได้ทำการสมัครอ่าแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า a-mobile นะครับ หลังที่เราหลังจากที่เราเปิดเข้าไปแล้วเราเจอเราก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปก็เจอ pop-up ครับ ไม่ต้องสนใจครับ กดข้ามมาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบปุ๊บ ระบบจะให้ทำการกรอกรหัสผ่านหกหลักนะครับ หรือถ้ามี Face ไอ ดี ก็สามารถเข้าได้โดยอัตโนมัติโดยผ่านใบหน้าเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอฟังก์ชันที่มีชื่อว่าบัญชีสลากออมทรัพย์ครับ เราก็กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรากดคำว่าประวัติการถูกสลากครับ เมื่อกดประวัติการถูกสลากแล้วนะครับผม ก็จะเข้าสู่ประวัติการถูกสลากครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดเลือกเดือนที่เราต้องการตรวจสลากครับ ก็จะไล่เรียงเดือนเลยครับผม ครับผม อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผมนะครับ ผมก็กดเลือกเดือนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตรวจผลครับ นี่ครับ เขาก็จะบอกว่าเราถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวเลขอะไรบ้างครับจำนวนเงินกี่บาท ตัวอย่างตัวแรก สี่เก้าสาม ถูก สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะบอกอ่า total ครับ ก็คือรวมครับ รวมหมดทุกชุดที่เราถืออยู่เนี่ย ถูกกี่บาทครับ หมายเหตุนะครับโปรดตรวจสอบวันที่มีสิทธิ์ถูกรางวัลบนบัตรทุกครั้ง ทั้งนี้มูลค่ารางวัลอาจสัมพันธ์กับงวดการรับฝาก ตามเงื่อนไขของสลากแต่ละชุด กรณีรางวัลที่หนึ่งโปรดตรวจสอบหมวดรางวัลที่ถูกอีกครั้ง จากใบประกาศผลรางวัลแบบเรียงเบอร์ ข้อความอันที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ เป็นข้อความที่บอกว่าทางกรณีว่าเราตรวจรางวัลย่อยนะครับ เราสามารถตรวจโดยวิธีนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับผม เราจะต้องตรวจตรวจสอบต่างหากครับผม โดยใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ข้อแนะนำในการซื้อสลากธกสนะครับ เมื่อเราทำการซื้อสลากธกสแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะทำการเปิดบัญชีสมุดเงินฝากแบบออมทรัพย์กับธกสหนึ่งบัญชีนะครับ และยื่นความจำนงกับเจ้าหน้าที่ครับ เมื่อเราถูกรางวัลนะครับ ให้ธนาคารเนี่ยนำเงินที่ถูกรางวัลนะครับ โอนเข้าไปยังบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ของเรานะครับ และเมื่อเราเปิดสมุดบัญชีแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเปิด Internet Banking ของธกสด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าประโยชน์ที่เปิดที่เกิดจากการเปิด Internet Banking ธกสคือ เราสามารถทำการตรวจสอบรางวัลย่อยนะครับ ที่เราถูกนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับในในมือถือนะครับทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบครับผม ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ